ภาพบรรยากาศแห่งความสุขของเรื่องดีๆ WeShare ค่ะ รถตู้เสีย
ครับ
จอดขวางถนนคุณเอกเห็นไหมแล้วผู้ที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าขนลุกเลยตอนที่เห็นทุกคนเนี่ยเปิดประตูรถลงไปช่วยพร้อมกัน
อือฮึ ครับ
นี่คือความน่ารักนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย
อืมน้ำใจ
ก็คือน้ำจิตน้ำใจไม่นิ่งดูดายนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานิ่งดูดายเนี่ยรถตู้คันนี้ก็จะขวางทางก็จะไม่มีใครไปได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนขับรถยนต์คนขับรถจักรยานยนต์คนที่อยู่แถวนั้นผ่านไปผ่านมาลงไปช่วยกันเข็นรถตู้คันนี้ไปแอบข้างทางได้สำเร็จค่ะ
ครับ อืม ครับแหมคลิปนี้โพสต์ไปชาวเน็ตเขาว่ายังไงรู้ไหมฮะเขาบอกรู้สึกใจฟูเลยบางคนบอกว่านี่แหละคนไทยมีที่เดียวในโลกบางคนบอกว่าขอบคุณทุกๆคนคนไทยรักกันบางคนบอกว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวหัวร้อนบนท้องถนนนะมาเจอคลิปแบบนี้ก็
นะ
ทำให้มีรอยยิ้มทำให้ใจฟูขึ้นมาเหมือนกัน นี่ฮะบางคนบอกว่าหัวใจคนไทยที่ไม่เคยละความช่วยเหลือคนแปลกหน้าเลยขอบคุณทุกคนน้ำใจคนไทยนี้หาซื้อไม่ได้จะมาจากที่ไหนทุกทิศทุกทางเมื่อเห็นความลำบากของคนอื่นก็พร้อมที่จะช่วยกันแบบนี้ครับ
น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งจริงๆขอชื่นชมนะคะทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ
อืม ครับ น่ารักมากเลยนะครับ